เช็คสิทธิ์ด่วนนะครับ สตังค์ได้รับข้อมูลล่าสุดในการเปิดกลุ่มการแจกเงิน ห้าพัน สำหรับพี่น้องอิสระหรืออาชีพอิสระ มาดูกันว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เขาจะเยียวยาหรือไม่ในอาชีพที่คุณทำอยู่นะครับ สตังค์ได้รับข่าวนะครับข้อมูลจากวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม คือข้อมูลเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆนะครับ เขาได้มีการประกาศนะครับ บอกว่ามีการเปิดเผยกลุ่มนะครับที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาประกันสังคม ห้าพัน บาทแน่นอน อย่างแรกเนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็นกลุ่มเนาะกลุ่มที่ทำงานสนามกีฬาทุกประเภท ทั้งในร่มทั้งกลางแจ้งเนี่ยนะครับ อย่างเช่นแบดมินตันสนามฟุตบอล สนามฟุตซอล หรือว่าสนามบาสเกตบอล สนามวอลเลย์บอล ถ้าคุณทำงานในนั้นและเป็นอาชีพอิสระนะครับ ก็สามารถที่จะเยียวยาได้ เดี๋ยวเพิ่มนะครับ รวมถึงสนามกลางแจ้งด้วย ไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟ สนามซ้อมกอล์ฟนะครับ รวมถึงสนามฟุตบอล สนามเทนนิส รวมถึงอยู่ในกลุ่มกิจการศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ ถ้าคุณประกอบอาชีพอิสระเหล่านี้ ก็มีโอกาสได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ รวมถึงในกลุ่มของสระน้ำเพื่อการเล่นกีฬานะครับ หรือกิจกรรมทางน้ำเพื่อการสันทนาการ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำสาธารณะ หรือกิจการอื่นๆในทำนองเดียวกัน รวมถึงอยู่ในกลุ่มกิจการศิลปะ ความบันเทิงและนันทนาการด้วย ต่อไปเป็นกลุ่มแสดงสินค้า ศูนย์ประชุม หรือสถานที่จัดนิทรรศการ และตามมาด้วยร้านเสริมสวย ร้านตัดผมหรือแต่งผม ร้านทำเล็บหรือร้านสัก ก็อยู่ในกิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน อันนี้ก็อยู่ในการเยียวยาด้วยนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่รอรัฐบาลเคาะอีกทีนะครับ เป็นกลุ่มที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ หนึ่ง คือกลุ่มศูนย์การเรียนรู้ หรือว่ากลุ่มศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา อุทยานวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมหรือหอศิลป์ รวมถึงห้องสมุดสาธารณะ ห้องสมุดชุมชน ห้องสมุดเอกชน หรือบ้านหนังสือ และกลุ่มพิพิธภัณฑ์ กลุ่มแหล่งประวัติศาสตร์ กลุ่มโบราณสถาน รวมถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือเด็กก่อนวัยเรียน แล้วก็สวนสาธารณะ และสวนพฤกษาศาสตร์ต่างๆ อันเนี้ยจะรอพิจารณาเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่เขาจะประชุมเพิ่มอีกทีนะครับ อันนี้คือกลุ่มพี่น้องอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้าอยู่ในฝั่งที่สตังวงกลมนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถแคปได้อีกครั้ง ตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้เงินชัวร์นะครับ ถ้าวงกลมนะครับ แต่ถ้าในฝั่งที่ไม่ได้วงกลมนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย รอพิจารณาเพิ่มเติมอีกที ย้ำอีกครั้งนะครับว่าการแจกเงิน ห้าพัน นี้แจกใน สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเท่านั้นนะครับ ใครที่เป็นอาชีพอิสระมีประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แล้วไปผูกบัญชีธนาคารกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ถ้าใครผูกแล้วนะครับ โอเค รอรับเงิน ส่วนถ้าใครนะครับที่ยังไม่มีประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เพราะตัวเองไม่ได้ทำประกันสังคมเลยมีอาชีพอิสระ รีบไปทำประกันสังคมภายในเดือนนี้นะครับแล้วก็ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยการผูกหมายเลขบัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินในอนาคตนะครับเดี๋ยววันนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็มาเจอกันได้เย็นนี้สตังไลฟ์สด สี่โมงครึ่งในช่อง satangmedia แล้วเจอกันนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ